สวัสดีครับคุณครับ Heroes Hub ครับ นี่ครับ Batman จากค่าย Spin Master นะครับ เป็น เป็น เป็นของเล่นที่ผมอยากได้มานานแล้วตรงเลยคือผมผมผมชอบ Batman มากถ้าถึง American Hero อ่ะผมยกให้ Batman คือที่หนึ่งของผมเลยครับ และผม อยากได้มาตลอดแต่คือด้วยความที่เอ่อสมัยนั้นอ่ะเพราะว่าของเล่นจาก ดี ซี อ่ะมันค่อนข้างไม่มีครับ มันจะมีแต่ของเอ่อทางฝั่งมาเวลมากกว่า แต่ตอนนี้คือค่าย Spin Master อ่ะเขาก็ ทำ เริ่มทำตีตลาดโดยมีตัวละครของฝั่ง ดี ซี เยอะเลยครับ อ่าฮะ ซึ่ง ก็จะเน้นที่ Batman ครับ เพราะว่ามันมี character ของ Batman อยู่เยอะครับ โดยกล่องนี้คือเป็นเอ่อ หนึ่งในซีรีส์ที่เรียกว่าเอ่อเดี๋ยวนะ นี่ข้างหลังนะ Creature Chaos ครับ เป็นซีรีส์ที่เน้นตัวของ Batman นะฮะอ่าฮะ โอเค ซึ่ง สิ่งที่พิเศษตรงนี้คือของค่ายนี้ครับ จะเป็นของเล่นที่ราคาย่อมเยาไม่แพงมากครับ ก็เอ่ออย่างเจ้าตัวนี้ผม ถ้าราคาเต็มอยู่ที่หกร้อยครับ แต่อันนี้ผม เจอโปรโมชั่นราคามาอยู่สี่ร้อยกว่านะฮะ ซึ่งโอเคครับถือว่าเป็น <coughs> งานค่ายของเล่นราคามิตรภาพสำหรับคนงบน้อยนะครับถือว่าแนะนำนะครับ ใครที่อยากได้แล้วก็ ไม่ได้แบบ เออไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากครับ ก็แนะนำค่ายนี้นะฮะเพราะว่าเขาทำของเล่นค่ายมีหลายเกรดอยู่ครับ คือหมายถึงแบบมีทั้งตัวใหญ่อย่างนี้ที่ราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยแล้วมีตัวตัวเล็กตัวตัวเล็กประมาณเนี้ยครับตัวเล็ก เหมือนผมไม่แน่ใจแต่คือประมาณนี้ประมาณนี้อีกประมาณ เอ่อ สองร้อยกว่าบาทนะอ่ะฮะใช่ครับ ยังมีมีมีราคาประมาณนี้อยู่ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นตัวประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะมีทั้งแบบมีฉากมีอาวุธอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ จะอยู่ที่สี่ร้อยซึ่งเออเดี๋ยวผมขึ้นรูปนะ เป็นเป็นค่ายนี้ อันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ เป็นเอ่อแฟนคลับ ดี ซี แล้วก็เอ่ออยากหาของราคาย่อมเยา เนี่ยครับ ก็ลองดูค่ายนี้ได้นะ ผมแนะนำนะคือ ต้องบอกว่า <coughs> ตัวของค่าย Spin Master เนี่ย ผมเห็นมาพักหนึ่งแล้วครับ ผมเห็นมานานแล้วล่ะ แต่คือตอนนั้นเขายังไม่ได้วางขายในบ้านเราเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ครับแต่ตอนนั้นเป็นแต่ออนไลน์นะ ตอนนี้ก็หาซื้อได้แล้วครับ ก็แนะนำนะแนะนำนะสำหรับใครที่อยากได้ครับซึ่งผมผมอยากได้มาก ผมอยากได้ Batman มากเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวที่เราจะดูตัวกล่องกันนะฮะ เป็นไงบ้างนะ นี้ผมเพิ่งซื้อมาครับ เพิ่งกลับจากบ้านแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้ว เพิ่งมาถ่ายวิวนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวทีนี้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับ ซึ่งทีนี้โอเค เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวด้านหน้ากล่องนะครับ เดี๋ยว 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 เอ่อ โอ้แต่ว่ากล่องมันใหญ่ฮะนั้นกล้องผมมันเดี๋ยวผมขยับกล้องได้ไหมไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมซูมจากตัว เดี๋ยวให้ทางคลิปซูม เดี๋ยวผมตัดต่อให้ซูมเข้ามาเองนะฮะโอเค เดี๋ยวให้ดูตัวด้านหน้าฮะกล่องก็จะเป็น Batman นะครับ อันนี้ เอ่อที่เขามีขายในตอนนี้ของรุ่น Creature Chaos นะครับ มันเขาจะมีเอ่อ Batman สามรุ่นนะฮะซึ่งเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวดูด้านก่อนฮะ โอเค ตัว Batman นะครับ อยู่ตรงนี้เอ่อโลโก้ Batman นะครับ น่าจะเป็นของปี ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> เพราะ Batman โลโก้เขาก็แบบมีมีพัฒนาไปหลายไปหลายปี ปีหลายครั้งก็มีเรียกว่านะโลโก้ใหม่ เออนั่นแหละ ครับ แล้วก็เป็น ดี ซี นะครับ อ่าโลโก้ ดี ซี นะ ก็ชื่อตัวละครครับ Batman นะ ก็จะเป็น นี่ฮะ เอ่อ รีวิว Tactic Batman ครับ เป็นร่าง เป็นร่างหนึ่งที่เขาทำขายออกมานะครับโอเคทีนี้ด้านบ้านบนกล่องก็ไม่มีอะไรฮะเป็นที่เป็นตาค่ายที่ผม ตาของเซ็นทรัลผมซื้อมานะฮะ แล้วก็จะเป็นด้านล่างก็จะเป็น นี่จะเป็นบาร์โค้ดแล้วก็เอ่อข้อมูลคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นโฆษณาของเขาครับมีตัวหลีบ้านนะครับ ก็จะมีโลโก้ซีรีส์นะครับ ตรงนี้อ่า เป็นข้อมูลนะครับต่างๆนะ แล้วก็โฆษณา แล้วก็นี่ครับ นี่คือซีรีส์เขามีหกตัวนะ คือ Batman ทั้งหมดสามร่างนะครับ เป็นชุดคนละแบบกันนะ ผมผมเจอหาไม่ยากเลยครับ Batman ตรงนี้คือมีผมเจอครบชุดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าที่อื่นครบเปล่านะครับ ก็จะมีโรบินฮาร์ลีควินแล้วก็โจ๊กเกอร์ครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้อยากเก็บตอนนี้ ถ้าเจอโจ๊กเกอร์ให้รีบซื้อนะครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์ตอนนี้หายากมาก <laughs> ตอนนี้โจ๊กเกอร์หายากมากครับเพราะนั้น ใครอยากได้ก็รีบรีบเลยครับรีบเลยนะใครอยากได้ก็รีบสั่งรีบซื้อนะครับ เพราะตอนนี้ โจ๊กเกอร์ขาดตลาดมากครับ จะเป็นข้อมูลอื่นๆนะครับต่างๆนะ แล้วก็นี่ครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะ อ่าฮะ โลโก้ของ ดี ซี Batman Boulder แล้วก็ อ่าโลโก้ของค่ายของเล่นเขานะครับ อ่า Spin Master นะ ซึ่งผลิตของที่เขาย่ำยาวนะ ซึ่งอันนี้นอกจาก Batman แล้วผมเห็นมีเอ่อซูเปอร์แมนอควาแมนด้วยนะฮะ เห็นมีไซบอร์กแล้ว คิดว่าในอนาคต เขาน่าจะทำอิงตามหนังเหมือน เหมือนเอ่อ เหมือนค่ายเหมือนของทางฝั่งมาเวลที่เขาจะมีของเล่นออกมาทั้งแบบอิงตามหนังด้วยแล้วก็เป็น Legend ที่ว่าจะเป็นตัวละครอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยครับของของค่ายนี้เขาคงทำแบบนั้นเหมือนกันนะเพราะแต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วแหละจะเป็นเอ่อ Batman กับซูเปอร์แมนนะครับแต่ Batman จะเน้นจะเน้นหลักๆที่ Batman ก่อน ซึ่งอาจจะอาจจะอาจจะเขาทำลองลองตลาดก่อนนะครับ ถ้ามันฮิตก็คงจะมีตัวอื่นมานะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอ Wonder Woman เลยนะเบอร์แฟตก็ไม่เจอ ตอนนี้มีมีแค่สามซีรีส์ครับก็ เอ้ยไม่ใช่สี่คือ Batman ซูเปอร์แมนอควาแมนแล้วก็ไซบอร์ก ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ่อ Wonder Woman กับ The Flash เนี่ยจะมาหรือเปล่านะ ถ้ามาก็น่าเก็บให้ครบทีมอยู่นะครับ โอเค <coughs> โอเค ได้ถึงเวลาที่ผมรอคอย แกะมาดูกันเลยครับว่าเป็นไงนะ อืม เดี๋ยวผมไม่ได้ใช้แกะไงคุณนะ ผมอยากจะแกะแบบโดยที่ไม่ทำลายด้านในด้านหลังเนี้ยอยากเก็บไว้ก่อน แกะตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ อ่าแน่นะถ้าถ้าผม เดาถูกนะถ้าผมเดาถูกผมแน่ใจนะใช่เปล่า ไม่ใช่ ไงดี อ่าเจอละแกะด้านหลังนี้ครับ โอเคครับเจอละแกะด้านหลังนี้นะ ถ้าอยากเก็บด้านหลังนี้ไว้ก็ค่อยๆนะครับ โอเคฮะ หัว อ่า ไปครับ โอ้ผมชอบแฮะได้ไหมนะ อุ้ยอ่ะมีทำมีดี ว้า หลังกล่องนี้มีฉากเป็น Arkham ไอ้ไม่ใช่ <laughs> Gotham City โอเคผมติดซีรีส์ Arkham เกินไปแล้วล่ะ <laughs> ช่วย Arkham City ตลอดเลย Gotham City นะครับเมืองกอตแทมนะ มีด้วยอ่ะโอ้สวยเลยเจ้ะ เนี่ยเอาไปแปะหลังนี้ให้มายืนเป็นฉากตารางอ่าด้านหลังได้เลยนะฮะโอเคทีนี้มาดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวนี่แกะมาแล้วด้านหลังครับผมแกะด้านหลังนะความจริงมันควรแกะจากแกะจากด้านหน้าแหละแต่ผมน่าจะแกะผิดนะฮะ <laughs> เป็นอันนี้ผ้าคลุมนะครับเดี๋ยวว่าทีนะโอเคถึงออกมานะ <coughs> อืม โอ้ แผ่นกระดาษตรงนี้ครับใส่ตรงนี้นะ บอกตรงนะผม รู้สึกเหมือนของเล่นสมัยก่อนนะครับที่ คือมันแพ็กเกจจิ้งเขาจะแบบเรียกว่านะไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยงามครับเน้นแกะทิ้งได้เลยครับเหลือแค่ของเล่นพออ่ะ โอเคครับทีนี้ Batman ก็จะติดอยู่อย่างนี้นะฮะ โอเคยังมีเอ่อพลาสติกรองที่เขารองไว้อยู่นะครับเดี๋ยวนะ คือเดี๋ยวต้องออกก่อนแล้วก็ <coughs> นี้ก็จะเป็นอันนี้รัดอยู่ครับต้องแกะออกนะ โอเคเดี๋ยวโอ้มือผมเหงื่อออกเลย หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวผมใช้คัตเตอร์แล้วกันนะใช้คัตเตอร์ครับ โอเคได้ละ <coughs> ก็ร้อยได้มาแล้วออกแล้วครับ ว้า เดี๋ยวผมเอาของออกก่อนนะ จากสภาพตอนดึงออกมานะครับที่เขา แพ็กเกจจิ้งไว้อยู่นะฮะ ก็ Batman นอนอยู่ตรงนี้เลยครับเพราะผ้าคลุมเขานะ <laughs> เป็นอย่างนี้ฮะซึ่งผ้าคลุมจะออกมาตรงนี้นะครับจะออกมาจากด้านหลังนี้นะ แปลกขัดจังโอเคเดี๋ยว <coughs> อุ้ย มาแล้วครับแมนราคาย่อมเยาดูกันนะฮะสวยแค่ไหน โอ้เดี๋ยวนะอุ้ย สวยสวยเลยครับถือว่าถือว่าใช้ได้นะสำหรับราคาครับ มาหลักร้อยนะครับโอ้โหผมคือที่ผมซื้อร่างนี้มาเออเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เนี่ยฮะมันจะมีร่างที่เป็นเอ่อ นี่เป็นร่างที่เป็นสีคลาสสิกเลยใช่ไหมฮะที่เราคุ้นเคยกันนะครับใช่ไหมอ่าอันนี้มีบางอันจะเป็นชุดสีฟ้าครับรุ่นรู้สึกจะเป็นของช่างการ์ตูนนะ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าอิงตาม comic มันเป็นช่วงชุดตอนไหนผมไม่แน่ใจนะแต่ผมซื้อชุดนี้มาเพราะว่ามันผมนึกถึง Batman Arkham ซีรีส์ Arkham นะครับซึ่งเป็นหนึ่งซีรีส์เกม Batman ที่ดีมากครับใครที่ชอบ Batman แล้วอยากเล่นหาเกมเล่นก็ลองหาเล่นกันดูนะครับสูงมากสูงมากจริงฮะ <coughs> ซึ่งด้วยรอบภายนอกที่ผมมองแล้วมันเหมือน ตัวซีรีส์ Arkham นะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาเดี๋ยวไว้ ถ้าจะจ็อกเกอร์เดี๋ยวจะซื้อจ็อกเกอร์ด้วยฮะมันต้องมีจ็อกเกอร์ด้วย โอเคครับเดี๋ยวดู detail กันก่อนนะ หัวนะครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องก่อนเนอะมันมันดีว่าตัวตัวเขาใหญ่อยู่นะแล้วมือถือกล้องผมมันตั้งแล้วซูมมันก็อย่างนี้แล้ว มันเอียงไม่ได้ฮะโอเค ถือว่าโอเคนะครับโอเคเลยนะสับหัว เดี๋ยวผมดูใช่เลยนะ จมูกดีปิดดี เออเดี๋ยวมันตอนนี้จะเปียกเหงื่อจากมือผมด้วยนะฮะ <laughs> ลงสีโอเคเลยนะเดี๋ยว กลิ่นพลาสติกชัดเจนมากครับ <laughs> โอเคกลิ่นพลาสติก ไม่แน่ใจเป็นวัสดุอะไรนะผมไม่เชี่ยวชาญตรงนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค หัวผ่านเลยฮะด้านหลังผมทราบคือตรงนี้ครับเห็นไหมมันมีรายละเอียด ของเรื่องชุดที่เหมือนเป็นกึ่งกึ่งเกราะของเขาอยู่ด้วยนะถือว่าโอเคไม่เร็วเลยนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะฮะผ้าคลุมผ้าคลุมเป็น น่าจะเป็น กระดาษนะกระดาษกระดาษบางๆครับ น่าจะใช่นะครับสัมผัสมันดูเป็นกระดาษกระดาษเหมือน เหมือนผ้า ไม่แน่ใจนะฮะผมไม่แน่ใจจริงผ้าหรือกระดาษนะครับมันมันให้อยู่นะมันให้อยู่น่าจะเป็นผ้า เรียกอะไรผมเรียกไม่ถูก น่า <laughs> จะเป็น อ่าเป็นผ้าเป็นผ้ากระดาษ โอเคฮะ อืมโอเคทีนี้เดี๋ยวคุมให้ดูด้านหลังนะครับ อ่าโอเคคุมคุมหน้า Batman ก่อน นะครับด้านหลังก็มีรายละเอียดอยู่นะฮะของชุดนะครับจัดทรงได้ จัดทรงได้ดีเลยนะฮะ ด้านหลังเป็นรายละเอียดของชุดที่เขาเรียกว่าจัดทำลวดลายออกมาได้ดีครับใส่ใจดีนะเป็นตัวเข็มขัดนะครับ ตอนนี้ด้านในต้องเขาต้องเป็นบั้นท้ายเขาด้วย <laughs> บั้นท้ายจะมีข้อความเขียนอยู่นะครับ อ่าเห็นไหมฮะก็คือเดี๋ยวนะ ดี ซี Comics อ่า Made in China โรงงานผลิตที่ที่จีนนะครับ โอเคนะตัวเท้า ขาโอเคฮะทีนี้ไปดูด้านหน้ากันนะครับ มีตัว Batman อยู่ตรงนี้นะฮะ ตาสลักข้างคาวของ Batman โอ้ ได้อยู่ได้อยู่นะเป็นเอกลักษณ์ที่ชุด Batman จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้กันทั้งนั้นนะครับ โอเค แขน แขนผมชอบนะละเอียดเขาเขาเก็บดีนะละเอียดเขามีแต่งเก็บดีนะตรงที่เก็บ มีสลัก Batman ด้วยนะครับน่าจะเป็นแขนติดอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อนนะด้านข้างด้าน โอเค ได้อยู่นะเป็นเป็นแบบ กำปั้นแขนกล้ามมามัดเลย อึสโอเคครับ ในนี้เหมือนกันนะฮะมีละเอียดเหมือนกันนะครับ ขาขาหมุนไม่ได้นะแต่เท้า ดีไซน์ถือว่า โอเคเลย ไม่เลวครับไม่เลว สับ <laughs> โอเคเลยนะครับผมโอเคเลยนะนะ โอเคทีนี้จุด อีกจุดหนึ่งที่ผมเลือกซื้อร่างใหญ่มานะเพราะว่าเอ่อตัวขนาดเล็กราคาสองสี่ร้อยอันนั้นคือจุดขยับเขาขยับได้แค่แขนนะครับที่ผมเห็นก็คือจุดขยับผมเห็นมันมีแค่แขนนะแต่อันนี้มันขยับได้ทั้งตัวครับผมก็เลยเลือกซื้อเจ้าตัวนี้มานะ นี่มาขยับดูนะมีอะไรบ้างนะมีตัวไหนบ้างขยับได้บ้างนะก็จะหัวนะครับ อืมขยับไปนี่หัว หัวขยับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเนี่ยคือพบเนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยคือพอผมเริ่มขยับตรงนี้มันมันเริ่มติดติดนะครับมันเริ่มติดติดแล้ว นั้นอย่าฝืนดีกว่าครับเออ มันจะมันมันเสียงคอหลุดนะอย่าฝืนนะก้มได้ไหม ขยักหน้านี้หน่อยนะครับ <laughs> โอ้ทำไมหัวขยับไปแค่นี้ล่ะ ใบแขน คือตอนแรกผมคิดว่าขยายขยับไปเข้านี้นะโอเคเดี๋ยวนะขยายขยับได้ ร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับโอเคอันนี้เช่นกันนะ ว้า โอเคเลยอ่ะ โอเคเลยนะฮะแล้วก็ ซึ่งอ่าแล้วก็อาแขนนี้ด้วยนะครับ ได้เก้าสิบองศานะครับอ่าแขนเก้าสิบองศานะ โอเคเลย แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะหมุนได้ปะหมุนได้นะครับแขนอย่างนี้หมุนได้อีก ก็ต้องได้เลยมันขยับได้ ก็มือตรงนี้นะครับ ตรง เอ่อตรงศอกเขานะครับขยับได้หมุนได้เลยนะฮะ นะครับมือผมลองแล้วก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ หรือเปล่าขยับได้นิดหน่อยแต่มัน อุ้ย เอาไงดีผมลองดูก่อนนะโอเคได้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 มือขยับได้นะครับมือขยับได้เหมือนกันนะ มันแรกๆมันจะดูฝืนๆนิดหน่อยนะครับต้องต้อง ค่อยๆขยับนิดนึงครับแรกๆนะเดี๋ยวอันนี้มือขวาเช่นกันนะครับมันไปดูฝืนๆหน่อยนะฮะลองลองค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บ โอเค ครับมือขยับได้รอบทิศนะโอเคเลยนะกดท่าได้ได้อยู่ ไปส่วนของขานะครับ โอเค ปึ๊บโอเคครับขยับ ขาขยับไปข้างหน้าได้โอเคเลยนะกว้างอยู่แต่ด้านหลังมัน ด้านหลังมันจะติดตรงบ้านท้ายเขานะครับบ้านบ้านท้ายเขาไม่รู้ว่า <laughs> ทำปิดเยอะไปเปล่าครับ มันขยับไปด้านหลังไม่ค่อยได้นะ โอ้ยเสียดายเสียดายผมอยากตรงนี้นึงนะมันขยับ ทำที่ผมมันเขาทำที่ส่วนบางเกินนะ มันขยับนี่ครับได้แค่นี้ครับ พอขยับไปด้านหลังแล้วติดบั้นท้ายนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้แย่หน่อย ก็ดูนะขยับ โอเคครับ ขยับได้นะ เดี๋ยว โอเคผมขยับข้างนี้ด้วยนะ อึสโอเคครับ ได้ฮะกายกรรมได้ โอเค ยืดไปข้างหน้าได้นะโอ้เท้ามีโลข้อความด้วยครับอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ F A F S นะครับ น่าจะเป็นรหัส อุ้ยน่าเป็นรหัสสินค้าของเขานะครับ บูทรองเท้ามีรายละเอียดลงมานิดหน่อยนะ ลองดูนะครับ โอส โอเค เข่า ขยับได้มานี้เลยนะครับ โอเคนะเข่าก็ขยับได้นะแต่ว่าจัดท่านั่งได้นะครับจัดท่านั่งได้ กายกรรมได้นะโอเค อู้ แต่เท้าขยับไม่ได้นะครับเท้าขยับไม่ได้ขยับได้แค่ตรงหัวเข่าของเขานะครับอืมโอเค ถือว่าจุดขยับ โอเคอยู่นะจุดขยับโอเคอยู่แม้ว่าบางอันมันมันติดขัดเพราะว่าเรื่องชิ้นส่วนนะครับนะครับ โอเคฮะขยับนี่ตอนนี้ครับแบบ Batman ผมแอบเสียดายนิดนึงครับตรงที่ตัวตรงส่วนของตัวมันขยับหมุน ไม่ได้นะน่าน่าจะขยับน่าเขาทำขยับได้หน่อยไม่ อืมไม่มีข้อต่อเลยเลยฮะส่วนของตัวคือขยับไม่ได้นะครับก็ เสียดายหน่อยครับผมมันจะลองแบบขยับเอียงดูต้องใช้วิธีการจัดส่งเอานะฮะ โอเค โอเคครับเมื่อกี้ผมลองจัดท่าที่เขาเหมือนทำท่าต่อสู้นะครับก็ถือว่าโอเคได้อยู่ได้อยู่แต่ฮะตรงเท้ามันเดี๋ยวผม ดูนะฮะตรงเท้านะมันยืนได้ไม่ค่อยสิเท่าไหร่นะครับถ้าขยับเท้าได้ผมว่าน่ายืนได้ดูแข็งแรงดีนะแต่ว่ามันนั้น ไม่มีข้อต่อบางส่วนเสียดายนิดนึงนะแต่ก็ โอเคแล้วครับสำหรับผมนะคือ ให้คะแนนเนี่ยผม ถ้าเรื่องความสวยงามผม ให้ ให้ A เลยฮะการ การลงสีละเอียดของตัว figure เนี่ย กับราคา หกร้อยเนี่ยคือไม่เลวครับไม่เลวเลยนะไม่เลวเลยครับหกร้อยถือว่าไม่เลวเลยนะฮะถือว่าทำมาได้ สมสมค่าครับถ้าถึงจุดผมเสียดายกับเจ้าตัวนี้ก็คือเอ่อเรื่องของจุดขยับครับคือเพราะว่าจากจุดต่างๆที่เขาใส่มาครับผมว่ามันเกือบจะครบทุกส่วนแล้วจริงๆผมเสียดายตรงนี้มากเพราะว่าแป๊บเดียวเองมันอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงมันก็ขยับครบแล้วครับไม่จะไม่จะเป็นส่วนของเท้าส่วนของลำตัวครับเสียดายเสียดายตรงนี้จริงครับที่เขาเอ่อไม่ได้ใส่มาครบจุดขยับครบนะครับแต่แต่ว่าคราวนี้ก็ถือว่าขยับสนุกอยู่แต่ก็แอบเสียดายแอบเสียดายอยู่คือถ้าถ้ามันขยับแล้วติดขัดเพราะที่ส่วนเนี้ยโอเคผมผมไม่อะไรไงผมไม่อะไร ผมไม่เป็นไรไงอย่างอย่างตรงเนี้ยไม่บอกว่ามันน่าขยับได้ไงแต่ติดบั้นท้ายเขาใหญ่ไปฮะก็ อ่ะตรงนี้ครับนะ มันติดบั้นท้ายครับขยับมันเขาใหญ่ไปอ่ะก็เลย ขยับไม่ได้ครับ ซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรคือเขาคือทำให้ขยับได้แหละ แต่ว่ามันติดเรื่องของชิ้นส่วนนะครับ มันก็มันยังไม่เป็นไรแต่คือเสียดายครับ คือถ้าขยับตรงตัวกับเท้าได้อีกหน่อยเนี่ยผมว่า perfect เลยแหละ ถ้าขยับได้ขนาดนั้นก็ perfect เลยอย่างอย่างส่วนหัวเหมือนกันนะมันขยับได้ครับ แต่คือติดตรงชิ้นส่วนเขาใหญ่ฮะ นั่น ก็เสียดายนึงครับตัวจุดของจุดขยับนะ อีกนิดเดียวก็ครบสมบูรณ์แล้วอุ้ยยืนยากจัง <laughs> อ่ายืนนิ่งก่อน ยืนนิ่งก่อนนะแป๊ก Batman ยืนนิ่งก่อนนะ จัดท่าหน่อยอ่าเดี๋ยว เอ๊ะ อ่ะ <laughs> อ้าว โอเคครับ ดังนั้น คะแนนเรื่องจุดขยับที่ผมจะให้ก็คือขอเป็น B ครับ เพราะว่าเสียดายนิดนึงก็อีกนิดเดียวมันก็จะโอเคแล้วอีกนิดเดียวมันก็จะครบทุกส่วนแล้วฮะแอบเสียดายตรงนี้นะ ทีนี้คะแนนรวมทั้งส่วนของแพคเกจจิ้งตัวของเล่นจุดขยับต่างๆนะครับ ผมให้ที่ อืม A ลบแล้วกันครับ เพ <laughs> ราะว่าคือรายละเอียดต่างๆ รูปร่างดีไซน์คือผมว่าทำมาได้ดีเลยได้ดีเลยจริงครับ มันมาติดขัดตรงจุดขยับครับ ตรงที่ว่าคือ มันเกิดสมบูรณ์แบบแล้วจริงครับ ถ้าถ้าเขาขยับได้แค่แขน สมมติแขนขยับได้แค่เนี้ย และขาได้แค่นี้ ผมก็ไม่อะไรนะ แต่คือพอเขาทำออกมาแบบเกือบจะครบสมบูรณ์แล้วอ่ะ มันก็แอบเสียดายจริงๆครับ เพราะว่า มันมันเกือบได้เรียกอิสระเต็มที่แล้วครับ มัน อ้า เสียดายตรงนี้จริงอ่ะ แต่ก็โอเคครับโอเคแต่โอเคครับ แต่ก็โอเคครับถือว่าสลับราคาหกร้อยได้เท่านี้คือ โอเคแล้วจริงฮะโอเคแล้วโอเค ครับก็แน่นอนครับสำหรับเอ่อ Batman ของค่าย Spin Master นะครับ ถือว่า เป็นค่ายราคาของเล่นราคามิตรภาพนะครับสำหรับคนที่ชอบซีรีส์ของทางฝั่ง ดี ซี นะครับ ที่เอ่ออาจจะมีกำลังเล่นระดับสูงพวก Hot Toys หรือ Threezero ไม่ไหวนะครับ อย่างนี้ก็ลองลองหาดูได้นะฮะ ตอนนี้ห้างเปิดแล้วก็ผมเห็นยังมีขายอยู่นะครับ ตอนนี้แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ โจ๊กเกอร์หายากมากตอนนี้โจ๊กเกอร์หายากมากนะครับ ก็ถ้าใครเจอโจ๊กเกอร์แล้วก็รีบๆเก็บเลยนะครับ <laughs> ส่วนผมก็รู้นะรู้ๆถ้าเจอโจ๊กเกอร์ก็จะรีบเอาเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าเจอเราจะรีวิวกันนะฮะ เพราะว่า Batman ก็ต้องมีโจ๊กเกอร์นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ครับ แนะนำอีกอีกอีกรอบครับ แนะนำสำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์น้อยแล้วก็อยากได้ของเล่นราคามิตรภาพหน่อยนะฮะ ตัวใหญ่กำลังดีด้วย อ่าใหญ่ดีด้วยนะครับ ครับ ก็ขอจบรีวิวรีวิวแค่นี้นะครับ รีวิวต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามดูกันนะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ